ลองก่อนก็ได้นะครั้งหนึ่งมันไม่เจ็บหรอกออกกำลังกายอะ
ยังไม่พอ ลองหน่อยก็ได้ครับ
โอเค
ลองสักทีจะเป็นอะไรไป
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยคุณลงมาเลย
ทำยังไงครับต้องทำยังไง
นะคุณหันหลังนะคุณเอาหน้าจุ่มกำแพงมาอย่างนี้นะ
เอาครับยังไงนะครับ
โอเค
โอเคครับครับ
Sitta här i väntan och spela lite Dota. I hear you, man.
Beam X Store บริการเติม Robux สำหรับคนน่ารักและหล่อเท่ อีกทั้งยังมีบริการกดโค้ดไอเทมในเกมต่างๆมากมาย เช่นขาด้วน UFO หรือแม้แต่หมวกวอลคิลี่ ใครที่อยากเติม Robux และซื้อไอเทมก็ไปจัดกันเลยที่ Beam X Store ลิงก์แฟนเพจและเว็บไซต์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ
อ๋อ มานี่หน่อยมาอยากจูบกล้ามหน่อย อืมขอจูบกล้ามหน่อยมา
ขอหลบฝนด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกแรง
อ๋อได้เลยครับอืม
พอดีผมอ่อนแอครับเป็นหวัดง่ายเวลาโดนฝนผมขอหลบฝนด้วยนะครับ
ได้ครับมาหลบได้เลยครับเดี๋ยวผมขอจูบกล้ามหน่อยมา
โอเคครับ อ๋อได้ครับชิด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 นะครับ
อืม โอ้
เดี๋ยวผมเปียก
โห โอ้โหกล้ามแน่นมากเลยอ่ะ
คุณ กลัวเปียกไหมครับถ้ากลัวเปียกมามุดอยู่ในกางเกงผมไหม
โอ้โห อุ้ยน่าสนใจนะ <laughs>
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรครับทำอะไรครับ
เฮ้ยงี้ก็มาเลยน้องเอาป่ะ
โอ้ย อย่าทำนี้นะครับมี
มามาพี่ก้มดากให้เลยมา
หลายคนทำอย่างนี้แล้วฉีกขาดไปหลายคนแล้วนะครับโดนกล้ามผมหนีบไว้อะ
โอ้โห
มาทำไม่บอกผมลงขมิบตูด
รุนแรงจัง
ขาดเลยนะ
กำมิบ เอ้ย
โห คุณแบบดูมาดธุรกิจมากเลยเป็นคนรวยใช่ไหมคุณ
จนครับ
โหถ้าเกิดจนคุณจะใส่สร้อยทองเนี่ยนะเห็นไหมมี VIP ด้วยนะ
อ๋อไม่ใช่สร้อยครับเป็นเชือกเฉย
อ่ะ เชือกก็แพงนะเชือกทองอ่ะ
ๆเป็นที่เขาเอาไว้ อ๋ออันนี้มัน ทองปลอมมาดิ
แต่คุณเป็น VIP นะคุณ บริษัทอะไรหรือเปล่า VIP อ่ะ
VIP เล้าไก่เฉยๆครับ
งั้นถ้าเกิดคุณเป็นVIP ล้อไก่ผม ขอซื้อแบบพวกอกไก่กินได้ไหมผมอยากซื้อต่อคุณ
ผมไก่ในที่นี้เป็นไม่ถึงไก่ชนอะบอลไก่ชน
โอ้ยโอ้ยนั่นแหละไก่ชนมันไขมันน้อยครับผมยิ่งชอบมันจะได้แบบ บึกๆนะครับ
น่าครับรอต้องรอทีละแมตช์ตอนเขาเล่นกันเสร็จอะไอ้ตัวไหนแพ้เขาจะพาคอทิ้งหมดเลยอะ
โอเคครับเดี๋ยวผมหักให้เอง ผมจะ เอาไก่นะมาอยู่ระหว่างตูดผมแล้วผมก็จะขมิบครั้งหนึ่งแล้วมันก็ตายเลย
โอ้โห งามดากหรืออะไรเนี่ยรุนแรงจัง
พี่ปื๊ดพี่ปื๊ด
ครับ
ไม่ใช่พี่ปื๊ดใช่ไหมเนี่ยใช่คนที่ชวนผมเข้าวงการใน วงการหนังหรือเปล่า
อะไรอะ
ใช่ไหมที่พี่เป็นไอ้ผู้กำกับไงพี่ชวนผมเข้าวงการหนังไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมันจำผิดคนแล้วครับ
เฮ้ยผมจำพี่ได้ก็วันนั้นไงที่พี่พาผมขึ้นห้องอะ เอ้า
ไม่
พี่ปื๊ดมานี่ก่อนพี่ปื๊ด
จำใครมา
มา
จำใครมา
อ๋อพี่ปื๊ดจำไม่ได้เหรอตอนที่พี่ปื๊ดชวนผมขึ้นห้องอ่ะ แล้วพี่ก็แบบเดบิวต์อ่ะชวนผมไปเดบิวต์อ่ะ
เดี๋ยวผมจำใครมา
เอาพี่สัมภาษณ์ผมอยู่ไม่ใช่เหรอพี่บอกไอสัมภาษณ์ภาคปฏิบัติกับผมอ่ะ
เดี๋ยว
เอา พี่โอพี่ลืมผมได้ไงเนี่ยผมดังแล้วผมยังไม่ลืมพี่เลยนะเนี่ยพี่ปื๊ด
สมองปลาทองขอโทษครับ
โอ้ยนี่แหละพี่ได้แล้วทิ้งผมจะจำพี่ไม่ได้แล้ว ผมจะลืมบุญคุณพี่ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับผม
ขอคุยด้วยนะครับพอดีว่าผมสนใจในตัวคุณ
คุย พูดอย่างนี้
พอดีผมเห็นคุณแบบทรงได้ครับสนใจไป เข้าวงการการแสดงกับผมไหมเดี๋ยวผมช่วยปลุกปั้นคุณให้
วงการอะไรครับ
วงการการแสดงครับสนใจไหม
โอ้ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยปั้นคุณให้ไงหน้าตาคุณนี่หล่อเหลาเนี่ยเดี๋ยวผมปั้นคุณแบบ ผมปั้นดีๆเลย
อย่างนี้เลย ให้เป็นหุ่นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมปั้นให้คุณหุ่นอย่างนี้แล้วเอาไหม ผมจะช่วยคุณออกกำลังกายทุกวันเลย ทั้งเวลาตื่นและเวลานอนผมก็จะช่วยคุณเอง
ช่วยนี่คือช่วยออกกำลังกายนะครับ
ใช่ใช่ช่วยออกกำลังกายไงออกกำลังกายในที่ร่มผมก็ช่วยได้นะไม่สนใจเหรอ
เฮ้ยเวอร์ จริงเปล่าต้องลอง
แล้วคุณจะไปกับผมไหมล่ะ ลองก่อนก็ได้นะครั้งหนึ่งมันไม่เจ็บหรอกออกกำลังกายอะ
ลองหน่อยก็ได้ครับ
โอเค
ลองสักทีจะเป็น
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยคุณลงมาเลย
ทำยังไงครับ
นะคุณหันหลังนะคุณเอาหน้าจุ่มกำแพงมาอย่างนี้นะ
อ๋อครับยังไงนะครับ
โอเค
โอเคครับ
Sitta här i väntan, vi spelar lite Dota.
I hear you, man.
ไอ้ลุงผมตามหาลุงมานานแล้วเนี่ยลุงไอดอลผมเลยเนี่ย ลุงไปขโมยเสื้อในใครมาเนี่ยลุง
ไม่ใช่เสื้อไหน
อ้าว
เป๋าเมียลุง
อ๋อกระเป๋าเหรอ แล้วลุงเอากระเป๋ามาสะพายทำไมลุง
เพิ่มความเป็นแมนเนี่ย นายก็ควรมีเลย
ผมเพิ่งรู้ว่าสะพายกระเป๋าแล้วมันจะแมน แล้วลุงใส่กางเกงหรือใส่แพมเพิร์สนะลุง
กระตึงกันนิ่งกันนิ่ง
เราใส่แพมเพิร์ส สมัยนี้
อ๋อแสดงว่าลุงอายุเยอะแล้วสิลุง แพมเพิร์สคนแก่ใช่ไหมนะลุง อันนี้เป็นหลานๆลุงแล้วเนี่ยสองคนเนี่ยที่เต้นอยู่น่ะ
ใช่ ลุงพาไปตากแดดวันละ 48 ชั่วโมง
วันหนึ่งมันมี24 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอลุงตากเกินหนึ่งวันได้ไงน่ะ
รู้จักชัชชาติไหมล่ะ
โอ้แล้วเขาไม่ทาครีมกันแดดนะแล้วลุงเวลาไปตากแดดอะ
ไม่ ครีมกันแดดมันสำหรับพวกผู้ชายอ่อนแอ
อ๋อ เอาละลุงถ้าเกิดลุงพาหลานไปตากแดดสองคนทำไมลุงผิวไม่ดำเหมือนหลานนะ
ลุงเนี่ยอยู่ในร่มร้อนออกไปทำไม
อ้าวแล้วทำไมลุงให้หลานไปตาก
<laughs>
โอ้โหหลอกเกินหลอกเด็กไปตากแดดทำไมเนี่ยลุง
ไอ้พวกเนี่ย มันทำสบู่ตกในห้องน้ำบ่อยแบบลุง
อุ้ยแล้วลุงทำอะไรอะเวลาเขาทำสบู่ตกอะ
ถ่ายทอดวิทยายุทธ
ได้ค่ะ
โตครับ
อ๋ออะไรเหรอ
คุณเธอ
ขอกินอกไก่หน่อย
อ๋ออกไก่พี่โตกินหมดละช่วงนี้ไก่มันราคาแพง
พี่โตมีไหมคะพี่โต
พี่โตมีเมียไหมครับ
อ๋อพี่โตไม่มีอะพี่โตมีแต่ผัว
อุ้ย
อุ้ย
อยากมีผัวอีกคนนะครับ
อุ้ยไม่เอาพี่โตรับได้แค่คนเดียวนะ
ไหมครับเนี่ยคนนี้เขาโสด
พี่โตรักเดียวใจเดียวขอโทษที
โอ้รักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์ดีนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเราให้พี่โตไปฝึกขมิบก่อนนะให้รูมันใหญ่ขึ้นเดี๋ยวพี่โตรับเพิ่มโอเคไหม
ได้ครับ
ดีว่ะดีว่ะดิ
เอ้ยถ้าลุงทำอะไรเด็กอะลุงทำอะไรเด็ก
สัมผัสถึงความมืดไง
โอ้ย โอ้ยลุง เด็กเด็กจะนอนลุงไปกล่อมเด็กท่านี้ไม่ได้นะ เขาให้เอามือตบก้นลุงไม่ได้เอาอย่างอื่นตบลุง
ไม่ได้ตบ เข้าไปเลยต่างหาก
เฮ้ย คุณครับคุณครับ หันเอาเสื้อมาดูใหม่สิครับ โอ้โห วิญญาณร้ายอาฆาต ไปเอาเสื้อมาแต่ไหนครับเนี่ย
ไปขโมยเขามาครับ
อะไรนะครับไปขโมยเขามาแล้วครับ
ครับ
โอ้คุณรีบเอาไปคืนเขานะครับไม่งั้นเขามาทวงคุณคืนนะเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่เอาไปคืน
ครับผมไม่ดีกว่าครับผมว่าลายนี้มันสวยดี
อ๋อ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะลายเนี่ยคุณไม่ฝันร้ายเหรอคุณใส่เสื้อลายเนี่ย
ฝันดีตลอดเลยครับ
อ๋อคุณผมว่าคุณต้องรีบเอาไปคืนแล้วล่ะไม่งั้นมันจะ ครอบครัวคุณจะอยู่ไม่เป็นสุขนะคุณใส่เสื้อลายเนี่ย
โอเคครับโอเคครับ
ไอ้หนูหนูหนู
หาไปไหน หา
โอ้รองเท้าหนูสวยมากอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูรองเท้าหนูหน่อยนะขอดูหน่อยนะ
โอเคค่ะ
โอ้สวยมากสวยมาก
น่าสงสัย
รองเท้าสวยมากเลยนะโอเคโอเค ขอดูใกล้ๆสักแป๊บนึงหน่อยนะ สวยมากสวยมาก ซื้อมาจากไหนอะรองเท้าอะ
ตลาดตามตลาด
อ๋องั้นขอซื้อต่อได้ไหม
ได้นะ
เอาขายแค่รองเท้าไหมหรือว่าขายหมดตัว
เอาแค่รองเท้า
อ๋องั้นไม่ซื้อละ
เอาเลย